ศูนย์รวมรักพระบรมสารีริกธาตุนานาชาติ พุทธสถานพุทธพร เทพทองพระราชทาน 2546 ศูนย์รวมพระบรมสารีริกธาตุนานาชาติ สำนักสงฆ์พุทธพรแข็งแรง เทพทองพระราชทาน 2551 ขอนอบน้อมกราบแด่พระอรหันต์ผู้อยู่เหนือสิ่งอื่นใดในโลก คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอกราบบังคมทูลถวายอัญเชิญ มหาเทพ มหาพรหม เหล่ามหาปราชญ์ เทพยดาทั้งหลาย ขอกราบบังคมทูลเชิญ บุรพสมเด็จพระมหากษัตริยราช ในบุรพอดีต บรมราชกรีวงศ์ ในปราสาทเทพบิดร ในปราสาท ในวิมาน สิ่งที่สถิตอยู่ทั่วไป พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาธีรราชเจ้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ผู้ทรงสถิตณสวงสวรรค์ชั้นฟ้าบรมพิมาน ขอกราบบังคมทูลเชิญท่านท้าวมหาพรหมาธิราช พร้อมเหล่าเทพเทวา ผู้รักษาพระไตรปิฎก พระบรมสารีริกธาตุ กราบทูลเชิญ พระสยามเทวาธิราช เทพยดาผู้รักษานพดล มหาเศวตฉัตร เทพยดาผู้ถวายอารักขา พระมหามณีรัตนปฏิมากร พระแก้วมรกต เทพยดาผู้รักษาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอให้ท่านส่งพร ขอพรรับพร น้อมนำบวงสรวงบูชาอัญเชิญ กราบถวายบังคมทูล พระบรมสารีริกธาตุ เพื่อมวลมนุษยชาติ อัญเชิญมาประดิษฐาน ณ สำนักสงฆ์พุทธพรแข็งแรง กราบวิงวอนขอพรอานุภาพแห่งพระบรมสารีริกธาตุ พรพระพรจากพระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ ที่รับมาจากอดีต ขอพระพร ขอพรพระพุทธพระธรรม ขอให้ทรงแผ่อำนาจแผ่พร แผ่บารมีทั่วไพศาล สุดเขตคาม ขอกราบนอบน้อมให้จงทรงสถิตสถาพร ตามจิรัฐิการ มั่นคงสถาพรในแผ่นดินสยาม ณ ปีมหามงคล ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงเจริญพระชนมายุครบ 80 พรรษา เหล่ามหาเทพมหาพรหมไพร่ฟ้าประชาชนคนไทย ได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระมหากษัตริย์พุทธมามกะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายพระพรด้วยการบำเพ็ญบุญ กราบบูชาอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานในพระมหาเจดีย์อภิมหาเศรษฐีนวโกฏ 19 ชั้นฟ้า 12 ราศี เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในปีมหามงคลเพื่อเป็นหลักใจในพุทธศาสนา เพื่อพุทธศาสนิกชนผู้เลื่อมใสในพระสัทธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีพระประมุขพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พุทธมามกะ อัครศาสนูปถัมภก ศูนย์รวมรักพระบรมสารีริกธาตุนานาชาติ สำนักสงฆ์พุทธพรแข็งแรง พุทธสถานพุทธพร เทพทองพระราชทาน 2546 พร้อมคณะ ขอกราบบูชาบวงสรวงบูชาอัญเชิญ มหาเทพมหาพรหม มหาเทพยดาพุทธสาวก ที่สถิตในพิมานมาก ทั่วพิมานเมฆในสากลจักรวาล ขอพรรับพร วิงวอนส่งพร บูชาบวงสรวงอัญเชิญ ส่งทิพยเนตร ทิพยโสต ทั่วไพศาลจักรวาลนานาชาติ ถึงเพื่อนร่วมโลกที่มุ่งหวัง สันติภาพความมั่นคง ส่งสันติสุขสวัสดี ณ ทุกสถานบรมพิมานทุกสถานที่ที่สุดเขตคาม กราบบังคมทูลถวายผลบุญ 19 ชั้นฟ้า 12 ราศี ในอิทธิบารมีแห่งพระบรมศาสดา พระบรมสารีริกธาตุ ขอจงเป็นตบะเดชะ ถวายพรแด่มหาเทพ มหาพรหม เหล่าเทพยดาทั้งหลาย สัมมาทิฏฐิในพุทธศาสนาแห่งบรมศาสดา พร้อมทั้งสมเด็จพระบูรพามหากษัตริยาธิราชเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย พระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสะ สาเทวังมนุสานังพุทโธภควาติ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มิหมนมิหมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่อพันพัว สุวคนทกำจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มะละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิจักษ์ สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ใกล้ไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มะละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระเกล้าบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้นนิรันดร ทีคายุโกโหตุมหาราชา ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท องค์ภูวนาถพ่อพระไทยศรีสยาม ชาวไทยทั่วโลกทุกประเทศทุกเขตคาม ขอถวายความจงรักและภักดี มหาเทวราชเจ้าภูมิพล พ่อพระดลให้ลูกไทยได้สุขสันต์ น้ำพระทัยทศพิธราชธรรม ส่งสุขสันต์พ้นปัญหาด้วยปัญญา พระเมตตาสุดล้ำประเสริฐยิ่ง พ่อเป็นมิ่งปกเกล้าปกเกศา น้ำพระทัยเปี่ยมด้วยความเมตตา ลูกนำพาศรัทธาในความเพียร ราชทฤษฎีเศรษฐกิจพระราชทาน เป็นทิพทานปกเกล้าเทิดเหนือเศียร บูชาพ่อน้อมใจเหมือนแสงเทียน ปกเกล้าเศียรลูกกราบทั้งชาติไทย ขอกราบถวายเป็นพุทธบูชา กราบพระอรหันต์ผู้อยู่เหนือสิ่งอื่นใดในโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ ท่านท้าวมหาพรหมาธิราช บิดามารดามหาปราชญ์บรมครู พระในดวงใจ พระคุณของแผ่นดิน ขอเดชะ ขอพรพระสยามเทวาธิราช ขออำนาจพระพุทธ พระธรรมนำสดใส กราบถวายชัยมงคลองค์ภูวนัย เป็นดวงใจจักรีวงศ์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ศูนย์รวมรักพระบรมสารีริกธาตุนานาชาติ พุทธสถานพุทธพรเทพทองพระราชทาน 2546 ศูนย์รวมพระบรมสารีริกธาตุนานาชาติ สำนักสงฆ์พุทธพรแข็งแรง เทพทองพระราชทาน 2551 สวัสดีทุกท่านค่ะ ด้วยศูนย์รวมรักพระบรมสารีริกธาตุ พุทธสถานพุทธพร สำนักสงฆ์พุทธพรแข็งแรง ได้เชิญชวนพี่น้องชาวไทย ร่วมสร้างพระมหาเจดีย์ อภิมหาเศรษฐีนวโกฏ 19 ชั้นฟ้า 12 ราศี เริ่มสร้างเมื่อวันที่ 19 มกราคม ถึงวันที่ 29 มกราคม 2551 สร้าง 9 วัน 9 คืน ความกว้าง 9 เมตร สูง 19 เมตร 9 แผ่นฤกษ์ 9 แผ่นศิลาฤกษ์ 9 ยอด 9 ฉัตร 9 ลูกแก้วเนรมิต บวงสรวงเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2549 ถวายผ้าป่า 84,000 กอง ตามพระธรรมขันธ์ในพระไตรปิฎก บวงสรวงอภินันทนาการวัตถุมงคล มหาเทพมหาพรหม 84,000 องค์ จัดบวงสรวงมหาเทพมหาพรหม 49 วัน 49 คืน เปิด 16 ชั้นฟ้า ปิด 15 ชั้นดิน ตามหลักโหราศาสตร์ชั้นสูง บวงสรวง 16 ธรณี เปิดบวงสรวง 19 ชั้นฟ้า 12 ราศี บวงสรวงจันทราเมื่อวันศุกร์ที่ 18 มกราคม 2551 ณ สำนักสงฆ์พุทธพรแข็งแรง บวงสรวงฤกษ์ยอดฉัตร9ยอด9ฉัตร9ศิลาฤกษ์ บวงสรวงกำลังเทวดา117องค์ เครื่องบวงสรวงประกอบด้วย ดอกไม้ธูปเทียน เครื่องเพชรนิลจินดา พฤกษาสวรรค์จากชมพูทวีป น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศ ค่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องพระบรมสารีริกธาตุนะคะ พี่น้องคนไทยเราเชื่อกันนักหนาว่าการได้บูชาสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดของชีวิตก็คือพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมถึงการสร้างพระมหาเจดีย์อภิมหาเศรษฐีนวโกฏ19 ชั้นฟ้า 12 ราศี หรือพระเจดีย์9หน้า 19 ชั้นฟ้า 12 ราศี วัตถุประสงค์สิ่งมุ่งหวังและมุ่งหมาย เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาผู้ทรงมหากรุณาธิคุณ เพื่อเป็นพุทธสถานให้ปวงประชาชน พุทธศาสนิกชนได้เข้ามาบำเพ็ญทาน เพื่อให้เกิดทานบารมีศีลและได้ปัญญา เพื่อจรรโลงศาสนาส่งเสริมพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคง วัฒนาถาวรในแผ่นดินสยาม เพื่อเป็นหลักใจให้พระภิกษุสงฆ์ได้อยู่ปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ เพื่อเป็นปูชนียสถานให้คนเคารพสักการะบูชา สิ่งมุ่งหวังศูนย์รวมพระบรมสารีริกธาตุนานาชาติ เผยแผ่ประวัติความเป็นมา เผยแพร่อนุรักษ์ส่งเสริมตามแนวพุทธศาสนาย้อนรอยพุทธกาล บูชาอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเพื่อให้พุทธศาสนิกชน พุทธสถานทุกที่ที่มีความปรารถนาสูงสุด ต้องการเคารพเลื่อมใสบูชามีไว้สักการะบูชา อานิสงส์แห่งการเคารพบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พี่น้องคนไทยรวมถึงพี่น้องคนไทยในต่างประเทศ การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บวงสรวงเครื่องมงคลสูงสุดของชีวิต เปรียบเสมือนการได้เฝ้าพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระอรหันต์ผู้อยู่เหนือสิ่งอื่นใดในโลก ส่งเสริมศีลทานบารมีนำมาซึ่งปัญญา ฝากความรักฝากความปรารถนาดีแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้มีสิ่งมงคลสูงสุดของชีวิตไว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์รวมรักพระบรมสารีริกธาตุนานาชาติ พุทธสถานพุทธพรเทพทองพระราชทาน 2546 สำนักสงฆ์พุทธพรแข็งแรง สวัสดีค่ะ